สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องนายหัวยา Lifestyle เหมือนเดิมนะคะ ก็มาพบกับป้าเอียดคนเดิมอีกแล้ววันนี้ปีนายหัวก็ต้องทำงานทุกวันเหมือนกัน ป้าเอียดก็เลยทำหน้าที่ตรงนี้แทนวันนี้ป้าเอียดก็จะพามาชมบอน สีอีกหนึ่งสายพันธุ์ของบ้านป้าเอียดนะคะ ทุกคนตามไปดูกันได้เลยค่ะ วันนี้ก็ป้าเอียดก็พามาชม บอนสี ตัวนี้นะคะชมพูอันดามัน ชมพูอันดามันนี่คืออยู่ ตอนนี้เขาก็เป็น กระดูกสีแดง แล้วก็จะมีสีเขียว เนี่ยค่ะลักษณะของเขาจะเป็นกระดูกสีแดง แล้วก็จะมีลายเขียวๆแต่ว่าต้นโตออกมาต้นโตก็จะเป็นสีชมพูสีแบบสีแดงหมดเลยทั้งใบก็จะสวยตอนที่วัวแก่ แต่นี่ก็ไปเย็ดอย่างเล็กเลยยังกัดจี้ไม่เต็มที ตอนนี้ยังไม่แดงทั้งใบทีแต่ว่ายังต้นน้อยๆอยู่เลย เนี่ยพอเขากัดสีออกมาจะเป็นสีแดงเต็มทั้งใบเลย กระดูกของเขาจะเป็นสีแดง แต่ตอนเล็กๆจะเป็นสีเขียว แต่พอตอนโตมาวัวก็แก่ ก็จะเป็นสีแดงหมดเลย แล้วการของเขาก็จะมีเป็น ริ้วสีน้ำตาลน้ำตาลม่วง ออกคล้ำๆนิดนึง บอนสีชมพูอันดามันนี่ก็คือก็จะอยู่ในสายพันธุ์ บอนเกาเหมือนกันนะคะบอนเกาในเป็นจำพวก มีอีเน่า แล้วอยู่ในกลุ่มที่ว่าอีทิบตัวนั้นอีทิบสายพันธุ์นั้นมีอีเน่าช้างน้อยปลาแปง ช้างเผือกใบบัวลูกไม้ก้านดำ แดงวัว แล้วก็มี อีกหลายชนิดแต่ว่า ก็จะอยู่ในตระกูลนี้นกกระทาเจ้ากรุงเดนมาร์กทับทิมเม็ดใหญ่ ปาเตะแล้วก็ทับทิมเม็ดเล็ก เนี่ยที่ไปเฮ็ด ดูมาพี่เรือชมพูร้อนทอง คืออันนี้ของไปเฮ็ดคือมีหมดเหลือแต่ปาเตะที่ยังไม่มีหนางไม้อะไรแบบเนี้ยคือจะอยู่ใน สายพันธุ์บอนเกา20สายพันธุ์นี้ บอนนี่ก็คือ สายพันธุ์นี้เป็นบอน เกาบอนบานๆแต่ว่าคือ ที่ประหยัดรู้มาคือถิ่นกำเนิดของเขามันอยู่มาจากอเมริกาใต้ เพราะว่า บอนเนี่ยคือข้ามาจาก นู่นเลย ที่ประหยัดไปศึกษามาประหยัดก็รู้มาคร่าวๆแต่ถ้าใครที่ว่ารู้ ก็เม้นมาได้นะคะว่าคือเขามาถิ่นกำเนิดมาจากไหนอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าที่ประหยัดโทรมาก็ตีเน้นอยู่แล้วก็คือมีแต่วันประหยัดก็จะมี ตับ อีเน่า ข้าวหน่อยปะแปงนกกระทา แบบเนี้ย แต่ตัวนี้คือชมพูอันดามัน ถ้าบอกว่ากัดที่ก็จะเป็นสีแดงต่างใบ จะออกแดงชมพูสวยมาก ตอนนี้ยังเล็กอยู่เลย วัวยังไม่แก่ถ้าวัวเขาแก่จะเป็นสีแดงต่างใบเลย การของเขาก็จะเป็นสีม่วง สีม่วงออก ริ้วน้ำตาลดำๆเนี่ย คือวิธีสังเกต เนี่ยค่ะก็วิธีสังเกตก็ไม่อยากลองดู เพราะว่าก็จะเป็นลายเส้นของก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็ตีสะดือตรงนี้ นี่คือสะดือของก็จะเป็นสีชมพูหมดเลย เนี่ยคือ ของเขาตีวิธีสังเกต ของมันประหยัดก็มีอยู่3ตอน ที่ยังกัดซี่ไม่เต็มตียังไม่แดง ไปก็มาชม ความสวยของบอนสีมันประหยัด มาชมความสุขกันที่ได้เลี้ยงบอนความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่า ใครรักก็คือต้องอ้ามาปลูกดูนะคะลองอ้ามาปลูกดูเลี้ยงแล้วจะหลงรักเลยสำหรับบอนที่นี่เพราะว่า ก็เป็นราชินีแห่งใบไม้ เพราะว่าลายเส้นใบของเขาจะช่วยแปลกไปแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะช่วยแตกต่างกันไป นะคะลายของเขาแต่ละสายพันธุ์คือ จะแตกต่างกันมาก ช่วยคนละแบบกันแต่คือสำหรับบอนสีนี่ก็คือช่วยหมดเลยทุกต้น แต่ว่าความแตกต่างของเขา มันก็ไม่เหมือนกัน บอนสีชมพูอันดามันนี่ก็อยู่ที่ราคาก็คือจะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะคะช่วงนี้เพราะว่าตอนเด็กๆก็คือจะอยู่ที่ หลักร้อยแล้วเพราะว่าบอนขยับราคาขึ้นมาแล้วช่วงนี้ นะคะ วิธีปลูกก็คือ ไม่ยุ่งยากปลูกเหมือนกับบอนทั่วไปแบบนี้ค่ะใช่คือ เอาอยู่ที่อากาศร่มรื่นไม่โดนแดดบ้าง น้ำก็พอดี ดินปลูกก็ใช้ดิน ทุ่งของประหยัดแล้วก็มาผสมกับ ปุ๋ยคอกหรือว่าใบ จำจ้า หรือว่าใบกามพูค่ะ ถ้าว่าเคยรู้จักก็ห้ามาใส่มาผสมกับดินได้ ใบกามพูหรือว่าใบจำจ้าเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องกัดที่ได้ด้วย จะทำให้บอนใบที่สวย วิธี ดูแลก็ไม่ยุ่งยากอะไรไม่ต้อง เลี้ยงในตู้ไม่ต้องเลี้ยงอะไรเพราะก็เป็นบอนบานบอนโบราณเลี้ยงง่ายมากไม่ต้อง ว่าต้องจ่ายตู้ต้องมีตู้แล้วต้องมาเลี้ยง มาใส่ตู้ไว้ อันนี้คือเลี้ยงธรรมชาติของเขาเลย เพียงแต่ย้ายก็คาดน้ำแล้วก็ย้ายเด็ดต่างวันเพราะว่าถ้าเด็ดมากเด็ดต่างวันก็จะทำให้ใบของเขาเหี่ยว สำหรับวันนี้ก็ป้าเอียดก็พามาชมบอนสีชมพูอันดามันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ป้าเอียดและปีนายหัวยาได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ป้าเอียดก็ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยรักษาสุขภาพดูแลตัวเองกันด้วยนะคะแล้วก็สำหรับ FC ต่างภาคในที่ว่าน้ำท่วมก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนแล้วก็สู้ๆกันต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ